สวัสดีครับผมพบกับ The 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 O T V แล้วก็กระผมนะดรเบียร์เช่นเคยนะณตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนนะครับผมตอนนี้ สี่สิบแปด นาทีแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะก็หลังจากที่ผมห่างหายไปนะก็ผมไปทำธุระนะฮะที่ต่างจังหวัดนะซึ่งทีแรกผมก็จะกะว่าจะทำตอนเสาร์วันเสาร์ที่ว่าผม live stream นะฮะแต่พอดีว่าติด live stream แจกของไงผมก็เลยย้ายไปเป็นวันเสาร์อีกเสาร์หนึ่งซึ่งแน่นอนว่าช่วงนั้นน่ะผมจะไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะซึ่งจริงๆแล้ว ผมเนี่ย ยกเครื่องเก่าจะไปทำงานที่นู่นนะปรากฏว่า มันมีผมไปยืมซิมพ่อมาซึ่งซิมพ่อผมมีตังค์เยอะมากนะผมก็ไป ใช้โปรโมชั่นของเขาเรียกว่าอะไร ดี แท็ก อ่ะอันนี้บอกต่อๆนะก็แล้วก็ต่อเสียบเข้าแอร์การ์ดนะที่นั่นไม่มีแม้แต่เน็ตสายให้กูเล่นนะฮะแล้ว Wi-Fi ก็ไม่มีผมก็ใช้ซิมนี่แหละประทังชีวิตเอานะแล้วก็เสียบ เอาซิมใส่แอร์การ์ดนะฮะแล้วก็เสียบเล่นนะปรากฏว่าแม่งเล่น Trove ได้ไอสัตว์ก็ยาวนะครับผมฟาร์มฟาร์มไปสักสองสามดันเพราะว่ามันเล่นต่อเนื่องไม่ได้เพราะว่าเล่น Trove ผ่านอากาศ มันมันจะไปเสถียรได้ไงเนาะเออก็ประมาณเนี้ย อ่ะงั้นมาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วผมก็อาจจะไม่ได้ทำนะสัปดาห์นี้ผมก็มาทำนะเรามาสู่ช่วงช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรนะสัปดาห์นี้มีอะไรสนับสนุนโดยใครก็ไม่รู้นะครับผม อ่าก็ตอนนี้ Shadow Hunter กูเก้าสิบเก้าคิดที่เขาฮิตแล้วเมื่อไหร่มันจะร้อยสักทีวะกูอยากรู้จริงๆย้ายไปย้ายมานะก็ไอเกมไอเฮียเนี่ย ก็เอาจาก Candy Barbarian ย้ายย้ายออกไปนะแล้วเอาไอไอเฮียนี่ใส่เข้ามานะ มันก็เพิ่มมาหน่อยนึงนะฮะแล้วก็หาหาไปนะอ่ะสัปดาห์นี้มีอะไรฮะอ่ะอันดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตพับจอ นะแล้วก็ดีกว่านะสำหรับชาวเชสวันนี้ก็คือ สกอร์คิงใช่ไหมฮะผมซึ่งผมก็ยังไม่มีผมก็จะเปิดให้ดูสัก ร้อยกล่องนะพอ ร้อยกล่องร้อยกล่องตึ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 งแต่ผมคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องเปิดโกลเด้นชาวเชสหรอก อ่า ได้เพียวิดอมนะอ๋อได้อีกแล้วนะอ่า อุ้ย <laughs> เปิดร้อยกล่องพอนะแค่ให้มันได้คำมาหลุดพอ เปิดเยอะไม่ดีนะสัปดาห์นี้ผมผมอยากจะได้แบบเป็นโพมใหญ่ๆอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมาย มันน่าจะโอเคสำหรับผมนะ ก็ตึกตึกถ้าได้ยินเสียงพัดลมเข้าไม่ต้องอะไรนะผมเอาไอ้ที่กรองเสียงผมหายนะไปทำธุระต่างจังหวัดก็เอาหูฟังไปด้วยนะที่กรองเสียงก็เสียบไปเงี้ยก็ร่วง เย่ได้แล้วกดใช้นะครับผมอ่ะไม่ต้องเฮี้ยอะไรมาก <laughs> ได้แล้วก็อย่าบ่นมากนะตอนนี้แล้วตอนนี้มันเป็น <laughs> มันเป็นแบบประมาณว่าอะไรนะ คือมันมีแค่เนี้ยจะให้เอาอะไรล่ะเออ ท็อปสัปดาห์นี้มันมีแค่นี้นะฮะ อืม ก็ต่อมาก็ ต่อมาก็อะไรวะ มีอะไรใน patch วะ แล้วก็ต่อมาก็ เออ ขอ contest ก่อนแล้วกันนะ contest นะ สัปดาห์นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ อ่า dino tamer นี่ก็ถือว่าปกตินะ ใครไม่มีก็ช่างหัวแม่งนะฮะ ก็ผมก็ไม่มีนะ แต่เดี๋ยวก็จะมีนะ ต่อมาก็เป็นมุม ranger นะฮะ อ่า contest เนียวนินจา นะฮะ มุม ranger ผมแนะนำว่าอย่า อย่า อย่าหวังกับมันมาก แค่ได้สกอร์ ห้าพัน นี่ผมก็โอเคนะฮะ อ่ะ ต่อมาก็เป็น Mastery Rank นะ ก็ปกติทั่วไปนะฮะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น Total Power Rank นะฮะ อืม ซึ่งแน่นอนว่าผมก็เมื่อก่อนผมก็มั่นใจถ้าเกิดมันมีเนี่ย ผมก็อาจจะขึ้นอันดับ อาจจะติดอันดับของรางวัลก็ได้ แต่ไปมามาแม่งไม่เอาอันดับนะฮะ แม่งเสือกเอาตัวเลขนะฮะ ตัวเลขต้องมีประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น power rank นะฮะ โดย power rank โดยรวมอะว่าจะเป็นคลาสแต่ละตัวของเราเนี่ย ต้องมีหนึ่งแสนห้าหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนห้าหมื่น power rank เป็นต้นไปถึงจะมีโอกาสได้ไลท์ชาวอนะ แล้วก็จะมี experience นะฮะ ก็เหมือนเดิมมันจะได้ เอ่อ daily daily loot นะ กล่องนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ต่อมานะฮะ สำหรับ dino tamer สามารถกดทดลองได้นะ ถ้าใครอยากเล่นนะ ก็จะ หรือจะซื้อก็ได้ แต่ผมมี class coin เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งมันอยู่ไหน อยู่ไหน นี่ ไหนวะ นี่นี่ class coin นะ ผมก็ได้มาแล้วนะ อ่ะ ก็กดใช้แล้วผมเปิดได้จาก Daily Loot พอดีนะฮะ ก็เรียบร้อยนะ เราก็จะมาทดลองกันดีกว่านะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู dino tamer เลยนะฮะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ก็ตามสไตล์นะฮะ เปิดมาแม่งก็ให้ของกากมา เฮ้ย นี่นี่เราเราต้องมาแบบแนวเหนือเมฆหน่อยนะ แดกยา double magic double magic เลย ออกจะเป็นแนวโหดหน่อยนะ สายดุ สายดุ จริงๆแล้วผมต้องรีบนอน เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีงานนู่นงานนี่อีกนะฮะ ส่วน Epic Epic Shadow Key นี่ผมต้องรอนะฮะ รีบมากไม่ดีนะฮะ นี่นี่นี่ แต่ง แต่งก่อนลงนะฮะ อ่า ฉมวกไป สัตว์ขี่นะฮะ เอาเหี้ยอะไรตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สกอลอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ตัวแบบ เยอะๆๆนี่ไง สกอร์คิงนะฮะ หมดแค่นี้แล้วมั้งนะฮะก็ไป กิ้วกิ้วผมเข้าอยู่ไหนได้บ้างเนี่ยพอแรงระดับนี้ อ่า ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย เก้าร้อย เย้พันสองร้อยโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะเพราะว่า Master D Rank ของผมเนี่ยมันช่วยผมไว้นะมันทำให้ผมสามารถเข้า U อะไรได้วะลืมดูไปว่า U ยูเบอร์อะไร รอไปนะ มันทำให้ผมสามารถเข้า Uber หกได้นะผมณตอนนี้ก็อยากจะบอกว่ากระโหลกมากมาย <laughs> มันกระโหลกมากมายมันจะไปไหวอะไรแล้ว เนี่ยใช้ไอเทมก็ไม่ได้ด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็ลองลองดูนะ ว่าจะไปรอดกับเขาหรือเปล่านะ ผมว่ามีตายแน่ๆเดี๋ยวต้องต้องใช้ยากันตายนะ สร้างบ้านไว้ก่อนเผื่อตาย ตายตายทีมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะโอ้โหภาพสวยวะ ผมไปอัปเดต GeForce Experience น่ะแล้วคราวนี้ภาพมันแต่งให้หมดเลยนะ ก็ช่างมันนะ เย้นี่ครั้งแรกนะกับคุณภาพระดับคับแก้วนะ ถ้า ถ้าแก้วมันไม่คับนี่ก็นั่นนั่นนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอ้ห่า นั่นแหละนั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุบตายมึง โอ้ยตะข่ายอ๋อตะข่ายกดนะฮะ ผมว่าเพื่อความปลอดภัยนะเปลี่ยนไอ้เหี้ยนี่ดีกว่าเป็นยากันตายนะไม่งั้นไม่เหลือนะ นี่ไงเนี่ย เอาไปไหนแล้ว เย่ level up นะฮะ แป๊บเดียว level up โอ้โหลดรัวๆเลยยากู ไม่เย้เย้ up แล้วเว้ยโอ้โอ้โอ้ <laughs> ถ้าใครมาเริ่มต้นแรกเอ้ยเล่นแรกๆนี่อาจจะมีปัญหาหน่อยนะฮะ อยากจะบอกว่าแนะนำว่า อย่าเล่นตามผมนะเพราะผมมันมี power rank ช่วยนะฮะ ไอตัว Master D rank ช่วยนะมันเลยเข้าอยู่ อยู่เบอร์นี่ได้นะอุ้ยสัตว์เลี้ยงได้แล้วนี่ว่าโอ้โห Who can help hard ที่นะตะ ไม่มี Ultra Whipping Candy Barian โอ้ยมึงมาคุยอะไรกันในก็แชทแบบนี้วะ ไม่ไปในแมปต่างหากเราไอ้สัตว์เอ้ย ตอนนี้เราก็จะมาดูกันว่า power rank ผมจะขึ้นไหม เยสขึ้นขึ้นขึ้น อยู่นับเท่าไหร่โอ้เหลืออีกเหลืออีกห้าพันอ่ะห้าพันน่าจะเอาจาก dino tamer ก็น่าจะได้นะ ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่า แต่ก็ต้องก็ต้องสู้อ่ะ <laughs> คือคือเวลมันยังไม่ทันเวลสิบเลยไง เพิ่งเวลสี่เองอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ลืมลืมไปเลยฮะ ลืมไปเลย ทางลัดนะฮะผม ไหนวะไหนวะ นี่ไง Miner Experience เรียบร้อยนะครับผม เลเวลสิบแล้ว เนี่ย <laughs> โคตรเกรียนไหมล่ะมึง <laughs> มันคือวิธีแห่งความเกรียนนะครับผม ลัดแม่งอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปยืมอาวุธจากไพเรตกัปตันมานะฮะ เป็นไง เป็นไง โอ้โห ไม่ต้องโง่นะฮะ <laughs> ไม่ต้องโง่อะไรเลยฮะ ยืมอาวุธแม่งมาเลย โอ้โห โคตรสะดวก <laughs> ใช้เหรียญ up level ดีนะที่ผมเก็บไว้นะ ใครเก็บไว้ก็จะดีหน่อยนะ หมวก อ่า แค่นี้เรียบร้อย เย้โห มาดิ มาดิ กูมีสัตว์เลี้ยงนะ เอาเช็คไม่ได้ ไอ้ห่า เย็ดเย็ดเอ้ย มันต้องงี้ เฮ้ย power rank นี่กู จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปตาม world พวกนี้ก็ได้นะ เราสามารถ เกาหัวแป๊บ คันหัวนะ แบบเมื่อกี้นี่ได้ประมาณเท่าไหร่วะ เก้า เก้าร้อย เอ็กซ์ พี ผมก็จะไป ยู หนึ่ง แทนแล้วกันนะ ถ้า ถ้าอยากไวๆนะ ก็ไป Uber ที่แบบเราสบายที่สุดอะ ไม่รู้ว่า Uber ไหนเหมือนกัน ก็ต้องทดลองอะแล้วก็ดู เอ็กซ์ พี ว่าเราจะได้เท่ากับ Uber ไหนนะ ซึ่งแน่นอนว่า Power Rank กับ เอ็กซ์ พี ยังไม่สัมพันธ์กันนะครับผม อ่า สี่แปด เอ็กซ์ พี เดี๋ยวลองไปดันธรรมดาดิกูจะได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ จำเยอะนะเราเนี่ยได้ห้าร้อยนะครับผม ไปลองไป U ยู สองดิ ขยับเรื่อยๆนะ ลองเช็คดูว่า Uber ไหนที่เราจะได้ เอ็กซ์ พี สูงสุด อ่า Uber Uber สอง เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ เออว่ะ ลืมไปเลย มันจะมีตัวเลข เอ็กซ์ พี เอ ตัวเลข เลเวล บอกนี่ว่ะ ลืมดูไปฮะ กลับกลับกลับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะ ไม่ใช่หรอกคลาสใหม่มาทั้งทีนะ มันต้องเล่นให้ถึงเวลสักเท่าไหร่ดี สิบเอ็ดพอไหม <laughs> แต่ว่าสำหรับเวลสิบ นี่ เอ้า มันใช่เหรอวะ ไปยูสามแล้วกันนะ วันนี้ข้าไม่สนแล้วข้าสนอย่างเดียว ไปฟาร์มเวลนะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ผมก็ฟาร์มรัวๆนะ บอกเลย เนี่ย แบบ dino dino tamer นะ แป๊บเดียวมา แม่ง แหม เล่นจะสองหมื่น power rank ไอสัตว์ <laughs> แป๊บเดียวแบบพี่แกเล่นซะ power rank อันดับสูงๆอ่ะ คือมึง <laughs> มึงไปอดอะไรตายอยากจากไหน ให้คนอื่นเขาขึ้นบ้างก็ได้ อ๋อ ตานี้ไปอ่ะ โอ้โห ดันผ่าอย่างนี้เลย แหม เยส นี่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 ได้ได้ เอ็กซ์ พี เท่ากัน เป็นไง เป็นไง เยส เป็นไงล่ะ อันติกู ไหนไม่เห็นมีเนื้อกระเด็นมาให้เราเลย อะไรวะ โอ้อันติใช้ได้ไม่บ่อยด้วยนี่หว่า ต้องจากสภาพแล้วคงต้องใช้ยาควบคู่กับนี่นี่ตะข่าย โอ้โห ตะข่ายรุนแรงมากนะ ผมรู้นะเคล็ดลับในการเล่นนะฮะ ต้องเปลี่ยนยาเป็นยาคูลดาวน์นะฮะ จะดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลไปต่อตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะ อันนี้ก็สุ่มๆไป เย็ด <laughs> ตรงนี้ไหนไหนไหนจุลศิกจุลศิกมีเปล่ามีเปล่าเฮ้ยเจอแล้วใช่ป่ะไม่ใช่นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเป็นยังไงแมปจูราสสิกนะส่วนไอ้ตัวไอ้นี่เดี๋ยวค่อยเวลตอนวันเสาร์แล้วกันนะผมอาจจะอาจจะเปิดไลฟ์ก่อนนะเปิดเปิดไลฟ์เวลนะไม่ไม่ได้หมายความว่าผมเปิดก่อนแล้วผมแจกก่อนนะก็คือเหมือนเดิมนะแค่แค่ผมเปิดก่อนเวลาหกโมงครึ่งนะฮะก็แค่นั้นเองส่วนถ้าผมไม่เปิดก็คือขี้เกียจนั่นเองนะฮะไม่ต้องอะไรมากนะ เย็ดเวลสิบเอ็ดแล้วเว้ย ขึ้นไวเนาะ <laughs> ขึ้นไวแบบกวนตีนกวนตีนเนี่ย <laughs> ใช้เหรียญแม่งเลยนะฮะ สะดวกดีนั่นนั่นนั่นโอ้ย ติด มึงมาพิมพ์ Shadow Key อะไรแถวนี้ว่าไอ้ห่า อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว มันเป็นช่องแชทสองนะ มันกลายเป็นห้องแชท Shadow Key นี่เอง มิน่าล่ะแม่งพิมพ์กันรัวๆ ช่องแชทสามคืออะไร เฮ้ย ช่องแชทสามเป็น world เหรอ งงเลยช่องแชทสามเป็น world ช่องแดงๆเป็น world ช่องสีฟ้าๆเป็น Shadow Key งงเลย งงแดกอะเออเลยกู เราจะพาไปดูดีกว่าว่า map เอ่อ Jurassic Park เป็นไงนะผม อืม <laughs> มีใคร on บ้างเนี่ย โอ้โห มีคนนอนดึกเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เที่ยงคืนแล้วแหละ เที่ยงคืนเจ็ดนาที ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้ถู ไม่ได้ถูบ้าน กะว่าจะรีบนอนไง ทำเสร็จไปมาแม่งยาวเลยฮะ เจอ dino tamer ไป ไอ้สัส <laughs> เจอไปทีเดียวนี่ถือกับติดใจนะผม ก็ผมว่าโอเคนะ แต่ผมไม่ค่อยถนัดกับการใช้ตะข่าย แต่เล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชินเอง นะ ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ลองลองเล่นไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าใครยังจนอยู่ก็ ก็แล้วแต่มึงอ่ะ <laughs> เพราะว่ามัน เพราะผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่า class coin ผมคิดว่ามันแพง ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อมาตุนไว้ไง ก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมแตกแจก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้ยะ ใช่ใช่เฮ้ย เอาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไหนไหนไหน ไอ้เฮียนี่ มามามา เอาบินมาดิ โอ้โห อะไรวะ เยส ไอเทมดำ drop โอ้ อ๋อ รุนแรง รุนแรงครับผม บินไม่ได้นะเนี่ย จากสภาพแล้วพอถ้าเราขี่ เมาส์เนี่ย เราจะไม่สามารถบินได้เลยนะ เฮ้ย นี่มันดันใหญ่นี่หว่า เอ้ย เราสามารถเสกสัตว์เลี้ยงได้เรื่อยๆเลยเหรอวะ โอ้โห นี่มันดันเฮียอะไรวะเนี่ย ไหนบอส บอสอยู่ไหน นี่ไงบอส ใช่ปะ เอวาเด้ มันดูเหมือนง่ายนะ แต่ผมไปเข้ายูเบอร์ที่กะโหลกกะโหลกไง ถ้าผมไปเข้ายูเก้านี่อาจจะไม่เหลือก็ได้นะ คือไม่ชินกับบอสที่เนี่ย เอาโดยรวมๆแล้วแหละ นี่ตัวเหี้ยอะไรวะ ควยล่ะ power rank กู สี่พัน แล้วนะเว้ย <laughs> เพิ่งเกลียนเมื่อกี้นี้มึงไปทำอะไรกูได้นะ ไหนว่าบอสอยู่ไหนอีกที่นึง นี่เป็นดันต่างหากนะ อ๋อ เดี๋ยวไปดันเรียนรู้ดีกว่านะ ไปยังไงวะเนี่ย นี่ก็ดันเล็กนะ ดันใหญ่น่าจะอยู่ด้านล่าง ไอ้บอส บอสตัวหลัก ใช่ปะ เอ๊ะมีง้าง มีง้าง ไม่ใช่นะนี่ อ๋อนี่ไง บอสตัวจริง กระทิงแดง เรียบร้อยครับผม ง่ายไปแล้ว ถ้าคุณอยากง่ายอย่างนี้นะ ก็ลองเล่นสักเลเวล ยี่สิบนะฮะ แล้วก็ไป ยู หนึ่ง นะ นั่นแหละ ง่ายเลยฮะ เชื่อผม <laughs> ง่ายของจริงเลยแหละ ไหนเนี่ย ดันเรียนรู้ งอ แหม่ เป็น เสาเนี่ย เสาอะไรวะ ภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ บอส บอสก็เป็นบอสทั่วไปนะ เหมือนในดันทั่วไปในใบเรียนรู้เป็นไง จูราสสิก เรเซปนะฮะ ตำรา จูราสสิกนั่นเอง คือถ้าใครอยากรู้วิธีการเข้าดันก็สังเกต สังเกตเอาแล้วกันนะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเดินทางด้านล่างก็สามารถบินด้านบนก็ได้ แล้วก็กด เอ็ม ดูนะ แล้วก็ค่อยระเบิดลงมานะ เวลา เราเข้าอยู่ในบริเวณเขตดันนะ นี่สัตว์เลี้ยงเรา ผมไม่รู้วิธีการใช้นะว่าจะใช้ยังไงกับสัตว์เลี้ยงนี้ต้องไปศึกษาเอาเอง โอ้มีแหลกด้วยเว้ย สวัสดีครับผม เอาไปเลยลูกครับ ง้อ damage ตัวนี้แม่งรุนแรงว่ะ ตอนใช้ ulti ผมว่าโอเคนะ ถ้าเกิดใช้คู่กับระบบ เอ่อ cooldown อ่ะ ใช้ ใช้เป็นแบบขวดยา cooldown อะไรประมาณนี้ จุ๊บ อ๋อ แต่ข้อเสียคือบินไม่ได้นะฮะตัวนี้ เนี่ย กด spacebar ค้างไม่ยอมบินนะฮะ ก็พุ่งได้ปกตินะฮะ สามารถอัพ movement speed ได้มั้ง คิดว่านะ คิดว่า น่าจะอัพ movement speed ได้นะ ไหนใบเรียนรู้ โอ้ เป็นสีอย่างนี้ เรียนรู้เอา mastery rank ขึ้นมาขึ้นปะ งอขึ้นเลยเว้ย เก้าร้อยหกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็ว่าจะเอาให้ได้สัก อยากจะเอาให้ได้สักเนี่ยไอ้ไลท์เฉาวอ แต่แม่งไม่เคยจะขึ้นติดสักทีนะฮะ ไง dino tamer เอ้ยแรงขึ้นแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังร่วง <laughs> ดีใจมากไปไหนนะ ไหนไหนไหนมีเกมมาไหนหน้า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 น่าจับน่าจับ เจอแล้ว ดีที่ผมกักตุนไว้นะฮะ ไม่งั้นนี่กระโหลกกะลาปลากระป๋อง แกะไม่ออกด้วย <laughs> กระโหลกกะลาปลากระป๋อง แกะไม่ออกด้วยนะครับผม คำคมไหมล่ะมึง คมแบบมึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอสัตว์ กดออกไม่ได้ ไหน magic damage มีไหมเนี่ย ไม่มีให้กูเลยเหรอ อ๋อ คุยไม่มี สวัสดีใจ ต้องเวลสิบสามอ่ะ เวลสิบเจ็ดโอ้โห แล้วก็ต้องเวลตันด้วยนะประเด็นนะ ไม่ใช่หรอก ก็เอาเป็นว่าก็จบแค่นี้แล้วกันนะ เกี่ยวกับเออคลาส เออเกี่ยวกับคลิปสัปดาห์นี้มีอะไรนะ อันนี้ก็คือ dino tamer นะครับผม ก็ขอให้โชคดีนะ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย <laughs>